สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชม บรรยากาศยามเช้าครับอยู่หนองตะโกโมเดลครับ นี่กำลังว่าสิมา อ่ายามรอบกบครับใส่ไว้สี่หลังครับ อ่า ก็อยู่หน้าเจ้าของแหละครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับนี่ ยามเช้าครับอากาศเย็นๆเลยครับ ไปเบิ่งนำกันครับ หลังแรกครับนี่ใส่ไว้ อยู่ใน หล่องยางพาราครับ อยู่หน้านี่เลยครับ เบิ่งนี่ใส่ไว้อยู่นี่ครับ หลังแหลกเลย เอ้ยใส่ เอ้อมีเสียงอยู่ครับ มีเสียงมีเสียง ครับ มีเสียงอยู่ โอ้หมานอยู่ครับหมาน โอ้ สองโต้ครับ โอ้ไม้นี่สองโต้ครับ โต้ใหญ่ครับ โอ้โอ้ ครับตัวใหญ่ ไม้นี่ นี่ครับ โอ้ เน้นๆเลยครับกินปลาเข็ง สี่โต้ครับปลาเข็งลังนี่ นะครับ นี่ครับ